สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องค่ะอ่าวันนี้วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางมาแบ่งปันจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวนะ วันที่ สิบเก้า เนาะ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะพี่น้องค่ะ อ่าแนวทาง แนวทางฮานอย ฮานอยสูตรมัดใจนะคะ ฮานอยสูตรมัดใจนะคะพี่น้องค่ะอ่า กล้องน้องหญิงก็ไม่โฟกัสเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เป็นยังน้อบัดนี้เนาะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่แนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะพี่น้องค่ะเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ อ่าวันนี้ฮานอยสูตรมัดใจของน้องหวึงเด่นก็จะมี มีห้านะคะ มีห้ากับแปดค่ะพี่น้องค่ะอ่ารูดฟัน สายรูดสายวิ่งนะคะรูดฟันที่แปดนะคะวิ่งที่แปดนะคะพี่น้องค่ะ อ่าทุกครั้งต้องไปกลับด้วยนะคะพี่น้องค่ะไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่ามาดูกันเลยค่ะ ห้าก็จะมีห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะ ส่วนแปดก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เอาเบิ้ลไหมพี่น้องเอาแปดแปดเนาะแปดแปดดีกว่า แปดเก้า อ่า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ามาดูตารางกำลังวันกันนะคะพี่น้องค่ะตารางกำลังวันของน้องบึงก็จะมี อ่ามีห้านะคะแล้วก็มีแปด มีเก้า มีสี่นะคะพี่น้องค่ะ อ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะจดไว้แคปไว้ส่วนใครไม่ชอบก็ สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อ่า ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆกันนะคะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ